ยาบอก โอ๊ย ให้ไปนี่ซะ สบายดีสบายดี FC ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม็ตตี้สะใภ้บ้านสวน
คลิปใหม่ปะเนี่ย บ้า
คลิปใหม่ได้สุดใหม่ที่แท้กับมือเดียวนี่แหละทุกคน <laughs> เอาต่อจากคลิปมาหาหมอเนาะแม็ตตี้ก็เปลี่ยนเอาแบบสบายสบายซะ
ทำไมพูดอย่างนั้นต้องวันใหม่เลยสิ <laughs> ว่าหยอกว่าหยอก
วันใหม่คุณแม่ยังหนุ่งชุดเดิมอยู่เลย <laughs> มานี่
ขอกล้องนะ
มาคนขี้ให้อะทักทายสบายดีก่อน
สบายดี
นี
ว่าเป็นภาษาจีนดู
่ เอาเป็นภาษาจีนนะเดี๋ยวลูก
สบายดีป่ะยังไงลูก
นี่หาว
นี่
เนี่ย
นี่หาว วันนี้เราจะไปเลาะนะเราจะเอาลวนเจดาไปเลาะเนาะมาสุดก่อนคนให้น้ำหลัง
<laughs>
<laughs> ให้กี่ให้เนี่ย เทนี้บ่ให้เด้อ
เห็นตามสัญญาอะไรเธอนี่
<laughs> เห็นตามสัญญาแล้วได้ ไปทุกคนเจอกันอยู่แคมป์ของเนาะสิไปเลาะ จุ๊กจุ๊กจิ๊กจิ๊กพี่จิกนะกินอิ่มนะคะอยากไปเลาะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศก็คือ ใกล้สิฮอดงานบุญช่วงเฮือเนาะทุกคน เมื่อใดว่าลอยกระทงเฮ้ย บ่ได้เป็นแฟนกันเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่ได้เป็นแฟน
มันก็เลยบ่มีอันลอยกระทงกระทงบ่มี feel นั้นเลย <laughs> มีแต่ feel แบบ
ไปขึ้นรถเจด้า
เเอาลูกเนาะ
ขึ้นเลย
<laughs> รถถ่าเลย ไปทุกคนเจอกันอยู่ แคมป์ของหรือว่าเราเจริญเนาะทุกคนบนเก่าที่เฮาไปซื้อของอยู่ของกินท่านแหละ แต่ว่าฮ้านมันสิหลายกว่าเก่าเพราะว่ากระเจ้าเตรียมเปิดงานบุญ ส่วงเฮือเนาะทุกคน แต่มื้อนี้เป็นวันที่4กระเจ้าเริ่มส่วงประมาณวันที่16 หา18 3มื้อ16 17 18เนาะทุกคน3มื้อ 3มื้อเป็นมื้อที่18เป็นมื้อที่สุดท้ายเนาะทุกคนโอ้ยว้าวเราได้เลย
โอ้หลายเลยเอาไปไป
<laughs> ไปค่ะเจอกันอยู่เราเจริญ ทุกคนยังบ่ฮอด เนาะยังบ่ฮอด แคมของซ้ำมาซื้อยาให้ อามูล <laughs> เท่าแก่มูล
ซื้อยากับซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อให้ลูกอีบ้า <laughs> เฮ้ย35,000นั่นก็บ่ได้แพง
เออคือมาแมวหนุ่มคือกันบ่
จักแล้ว
มากับแมวหนุ่มกัน
ไม่ใช่ชุดแมว <laughs> ไม่เคยซื้อชุด อันนี้มาซื้อยาปัวเพิ่นเนาะเพราะว่าคอนแมวอามูลเป็นบ้า ป้าเรายังจืออยู่เนาะ <laughs> ดนเติบ
เอออยากวางแผนเลยแล้ว
เบิ่งดุนข้างใน
มึงแมวเราเด้อผมจะปีเลยมาตัว 16 ปี
หรือว่าสิ
ป้าทุก
ลอง
ป้า
แมวตัวนี้มีแต่ 3 ปีไป4 ปีไป
เอายาไปหยอดเบิ่งก่อนบ่
โอ้เนาะเราก็อยู่ใน บนหักษา <laughs> อันนั้นมันปล่อยปลาละเลยเลย
เจ้าลูก
ทุกคน ตอนนี้ยังบ่ฮอดซ้ำยังบ่ฮอดแคมป์ของอีกแล้ว <laughs> แวะอีกแล้วเขาแวะหานไฟฟ้าแต่ว่าเขาบ่ได้ถ่ายเนาะทุกคนซื้อดอกไฟ มาบัดนี้ มาแวะหานดอกไม้บัดนี้ คุณแม่มาดูดอกไม้ค่ะ แคมทาง สวยอยู่นะคะ ตะมุตะมิมากเลยอ่ะนี่ของหอม เอาไปปลูกหน้าดำแหงอะไรทุกคนเอ้ยตุยพร้อม มาเลาะก่อนเนาะทุกคน ค่อยๆรายงานไปเพราะว่ามื้อนี้หามาแบบคุ้มตลอดนะ คุ้ม <laughs> คุ้มขนาดมาเธอเดียวต้องแบบให้ได้มันได้หลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ได้ดอกไฟได้พิมพ์เสื้อได้ดอกไม้คุณแม่ ดีก็ได้มาหาหมอแล้วก็สิไปเลาะแคมของเล็กน้อยแล้วก็พากันออกเมืองเนาะทุกคน เลยสิถ่ายบรรยากาศอยู่แคมของให้ทุกคนเบิ่งเด้อ เสียงก็อยากวนๆเนาะเพราะว่าเฮาอยู่ ใกล้แคมทางเนาะทุกคนติดทางเลยพักคลิปไปก่อนเด้อ คนเอ้ย เต็มรถ อารันบอยซื้อรถกระบะ <laughs> ยังบ่มาอยู่ อ่ะโอ้ยพี่เรียกว่าเพิ่นเอานะ เพิ่นสิไปโซอยู่งานเนาะ <laughs> ยังบ่ได้ไปฮอดใส่ซ้ำ อารันบอยซื้อรถกระบะ เบิ่งนะ <laughs> ซื้อรถกระบะเลย <laughs> แห่งยาน
บ้า
เต็มรถเลยจ้า เพิ่นว่าสิเอาแต่ป้า <laughs> ใครแม่จะมีอันข้างหลังเนาะ คุณแม่ซื้อรถกระบะเถอะค่ะ โอ้ ก็งามมาหลีเลยทุกคนอดใจบ่ได้ดอก เห็นก็มีแต่แน่อยากได้อีหลีแล้วโห
ตื่มบ่มันยังเหลือ <laughs>
พอเถอะค่ะ อารันมาเต็มเร็ว
เอาก็เอาเนี่ยได้สิตื่มให้ก็เอา
เออเราสิตื้ม
เขาขายเท่าหาพัน
เออเพิ่นสิตื่มให้
เลือกเอาเลยไหม
ฮะ
เลือกเอาสีอะไร
ตื้มดอกดาวเฮืองนี่
โอ้ยขายเท่าหาพันผู้ได้นี่
โอ้คือมาตื้มคือมาตื้มมันย่อยๆอะนะผู้
แพง
บ่มันมัว
ตอนนี้ขายเท่าหาเงินเหลือ15,000เอาต้นเอาสีหยัง
หลังคาห้ากันล่างมา
เอาไปใส่ยังเนาะเอาไปใส่ตัวใดเนาะอันนี้เนาะ
ตื้ม
หรือว่าเฮาเอาดอกกล้วยไม้ตื่มเบิ่งเบิ่งมีเงินตื่มบ่เบิ่งก็เด้อ
นะแต่มีตื้มเงินอยู่คือไม่เราตื้มเลย
เอาย่านว่าเพิ่นลุกเพิ่นว่า
เพิ่นรู้
ตื่มเท่าไหร่
ขายร้ายเถื่อเลย
มีเงินก็เด้อเท่าไหร่อันนี้ฮะ2
อ้าว
4 5
ตอนนั้นเพิ่นยานค่ำเนาะ
เป็น25
เอาเลือกเอา
เอาเถอะ
หาเรื่องเอา
โอ้ยขอบใจขอบใจ
เข้าดงดอกไม้แล้วออกมาได้เลย
เออเอาดงดอกไม้
งามไว้ก็เลือก
อ้าวสวย
เอาขอบใจขอบใจเด้อ
<laughs>
เจอเจ้าของห้านใจดีผู้ใดอยากมาซื้อมาซื้อซอยเพิ่นได้เด้อดีเด้อ
ยิ้มนะ เออเอายิ้มงามๆไปจากบ้านหนึ่ง
เด้
<laughs> บังหน้า
หมอเขาก็มาซื้อเรื่อยๆได้
โดยแม่นเขาจือจ้ะ
เออขอบใจหลายๆได้แล้วค่ะไป
ไป <laughs> เต็มรถค่ะ <laughs> ไปทุกคนเจอกันอยู่แคมป์ของอาลีเด้อบัดนี้คือสิบ่มีบอลแวร์แล้วล่ะ <laughs>
เป็นไง
เป็นไงเต็มรถ ทุกคนเอ้ยพอดีมืดฮอดแล้ว ได้ฝากรถเนาะเพราะว่าบ่มีบอลจอดเลย แต่ก็ดีได้ค่าฝากเพิ่นก็20,000กีบ
มันเป็นพื้นที่ของเพิ่นเลย
เป็นห้องการไปรษณีย์ <laughs> วันนี้เราจะพากันเลาะนะ แต่ว่าไอ้หมอบ่ให้ย่างหลายเนาะแม่ตีจะบ่ได้เลาะหลาย แต่ก็อยากในใจก็อยากถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแบบทั่วถึงหั้นนะเพราะว่าดนๆกับแม่ตีสิได้มาแล้วก็ แม่ตีสิบ่ได้มามืองานเด้ ได้มามื้อนี้ก็ถือว่าถือโอกาสถ่ายให้ FC ได้เบิ่งบรรยากาศก่อนงานบุญช่วงเฮือเนาะทุกคนเนาะ ภายในตัวทางบ่ทันได้อันเปิดอัน บ่ทันได้เปิดเพลง <laughs> นี่เจด้า จะกินอะไรดี ฮะ <laughs> ยังบ่ฮู้แนวกินเนาะเพิ่นยังเป็นหวัดเป็นไอบ่กล้าให้เพิ่นกินของเย็นของหวาน ปะฮอดแล้วแม่ตีสิถ่ายให้เบิ่งแบบคร่าวๆเนาะทุกคน อารันแฮงบ่อยากให้แม่ตีย่างหลาย เพิ่นหาบ่อนจอดที่มันไกลงาน แต่ว่า บ่ได้ทุกคนเลยรถหลายขนาดยังบ่ฮอดมือเด้นี่ มันฮอดมือจักสิว่าแนวใด <laughs> คือสิหลายกว่านี้ เดี๋ยวแม่ตีสิปิ้นกล้องหลังแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนเอ้ยเฮาสิได้พาเลาะเลยเด้อมาเบิ่งนำกันบรรยากาศ งานบุญส่วงเฮือจ้า เฮามากันอยู่สี่สาวห้าสาวเนาะ <laughs> สี่สาวห้าสาวให้อลันจับกองให้ จักสิกินหยังรู้สึกอยากเข้าอีกเลยได้นี่ เสียงวนๆสิบ่แทรกเข้าบ่เนาะ บ่ปานใดดอกติเด้จะจุงเอาอยู่ ป้าโต คักอะลี เด้รถดุดรถ คันแม่น แม่ตีบ่ถือพานี่แม่ตีเลาะ
ไปทางไหนดี
ไก่กว่านี้
ไปทางไหนดีจะกินอะไร
ไม่รู้มีแต่ทางอยากไปเลย อันนั้นคือสิไก่แฮง
อันนี้มันยังอันนี้บ่อนเจ้าเล่าเจริญบ่ในหมองใด
พี่ได้เราเจริญ <laughs> คุณแม่หลงทางเลย
เอออีหล่าเอออีหล่าบ่ให้แม่จับบ่
<laughs> เลาะเลาะ เรียกบังข้าวหลาม มีบังข้าวหลามอีก
สองแถมหนึ่งเด้อสองแถมหนึ่งมีสองราคาให้เลือกซื้อเด้อ มีสั่งสองแถมหนึ่ง
อยากกินน้ำเอออยากกินน้ำเลย เจดา เจดาอยากกินน้ำฮะขนม
ขนมกล้วยเซ่โปรโมชั่นซื้อชุดภาษาออกพรรษาซื้อสองแอบแถมฟรีหนึ่งแอบเด้อ
เออเมื่อจังซื้อก็ได้ เมื่อทางนี้อยู่ ผู้เซ50เลยแหละ
แม่ซิมได้เด้อ
ทุกคนคุณแม่เอาแล้วไง <laughs>
สองแถมหนึ่งสองแถมหนึ่ง
โอ้คุณ150,000
สำคัญอยู่ตลาดบ่แม่นจะมีหรอบ่แม่
ฮะ
แม่นจะมีหรอบ่
มีอยากว่าเพื่อนว่าเห็นน่ะ
เห็น ที่จริงเขามันมีแล้ว บ่แม่นเอามาให้เขาหยิบกินนี่บ่
เออ
<laughs> ไป
แม่ต้องเลือกซิมได้เด้อ สองแถมหนึ่งสองแถมหนึ่ง
อ๋อจับ
จับมาหลานนะ ไป เราได้เด็กน้อยมาด้วย อ้าว <laughs> สวัสดีฮะ
มา
<laughs> โอ้เห็ดบูธ
จะไม่อยากได้แล้ว
วัยรุ่นยุคดิจิตอล น่ะ
อยู่นี่เด้อ
<laughs>
อยู่นี่เด้อ
อยู่นี่บ่ อยู่บ่
ได้
อยู่หรือบ่อยู่
มาหล่อเนาะ
<laughs> ไป พาเพิ่นมาเลาะ อย่าขี่รถซิ่งว่าสั่นป้า ระวังท่อรถดาดเด้อ มีแต่ผืนงามๆเนาะ <laughs> สองสาวเพิ่นเอ้า เนมสิ้นดูได้
หลับ โซกเงินล้านเมื่อไซ LED ฟ้า เพียงสแกนจ่ายผ่าน QR Touch Pay
โอ้ยอาหารเยอะแยะมากเลยจ้า
เงินรางวัล1 ล้านกีบจำนวน
มีแต่ตัวเป็นตายาก
รางวัล
ต้องไปย่างอยู่ป่า
ฮะ เออ <laughs> แม่จะซื้อทองให้ดิ นี่ไง
ตอนห้ามควันหลาน
<laughs> อย่ามันคันนะ <laughs> เด้มะพร้าว
ซื้อได้ไหม
โอ้เราคือสิบอน ขายเป็นแซงดอกที่
อ๋อ
ฮะ
กินใส่
เอามะพร้าว
น้ำข้าวสด
อ่อนๆหน่อยเท่าใด
เอาสด
เออเอาเป็นมาก
สด
หมากหนึ่ง แม่นเฮ็ดแบบกินได้เลยหั่นนะ ตัวนี้ได้บ่
ตัวใดก็ได้
ตัวมันคือสิอ่อนๆหั่นนะ กินน้ำมะพร้าวก่อนเนาะทุกคน ฮะตัวใด
นวลมันก็มีอยู่บ่ตัวนั้น
<laughs> นวลก็มี เบิ่งก่อนเดี๋ยวพาเบิ่งก่อน
มันมีอยู่บ่
อ่ะ ที่นี่โทรศัพท์ตัดบัวมันฮอดใส่เนาะทุกคน เลาะซิวๆมานี่ป้าขนาดยังบ่แม่นมือมันยังรถหลายเนาะ รถหลายคนหลายหานก็หลายป้า ในใจหายอยากเลาะสุดนี่ แต่ความเป็นจริงไม่ไหวนะ <laughs> อ่ะพักไว้ก่อนบัดเฮาจึงอยู่บ่อนใดเฮาจังสีทายต่อเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยังเลาะหาบ่อน คือสิเป็นข้าวเราจะเลิศเลยมันมีบ่อนนั่ง ไม่อยากจับกล้องนะ <laughs> มีแต่ผู้สาวนักศึกษา อ่ะพักไว้ก่อนจ้าอ่ะทุกคน ยัง <laughs> เออไม่ตาคืออีนักเรามักใส่ <laughs> <laughs> ซัมซีซอฟ แต่ตรงสวยๆเนาะ มันใหญ่โพดติแม่
ใหญ่ไม่งาม ใหญ่ไม่งาม
เออสวย มีแว่นให้แยงพร้อม <laughs> มีแต่ตัวสวยๆทุกคนเอ้ย ใส่แขนเฮาบ่มาใส่แขนเฮา <laughs> ใส่ระวังหน่อย
ไข่ไว้ไหน
จะงามแน่จัง สีนี้จะมันยังแบบดูดีกว่า <laughs>
350,000
อ่ะเก้ย <laughs> นี่ สวยนะทุกคน ของประดับของเอ
ตะปูอันนี้เป็นตะปูเนาะ
นี่เป็นนี่ก็งาม
นะตัวนี้เป็นตะปู
เหลื่อมระยิบอ่ะแม่ก้อนนะแม่เฮ็ดของเรารุดเลย งามทุกคน มีแต่ตัวสวยๆจ้า ยังบ่ได้กินอย่างซ้ำได้นี่ ตัวนี้ก็สวย สวย เอาของแน่ <laughs> เอาให้ค่อยแน่ดิ
เออนี่งามนะ
ฮะงาม ถูกคุณแม่มากค่ะได้ <laughs> โอ้โห เดี๋ยว
เนาะงามเนาะ
จักเขาบ่มักมันไง
โอ้มันหัก
พักคลิปไว้ก่อนนะทุกคนให้เพิ่นเลือกซะก่อน ยังบ่แล้วอยู่1 ชั่วโมง
ได้แล้วก็เสียให้เอาไปได้นะ
1 ชั่วโมงผ่านไป <laughs> คือนะคือเบิร์ดคุณแม่
อันนี้มันเป็นอะไร
ใส่แขน ยังทุกคนยังบ่ไปทางใดเดี๋ยวแมตตี้จะถ่ายต่อเด้ออันนี้ก็1 ชั่วโมงผ่านไปยังรอคุณแม่อยู่
แม่กำลังซื้อทอง
คุณแม่กำลังซื้อทอง <laughs> บรรยากาศรอบๆกับประมาณนี้นะทุกคนอันนี้แม่นลาวเจริญ มีแต่ร้านขายอาหารทั้งหมดเลยน่ากินมากเลย พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยใครอยากข้ามมาลิ่นมาเที่ยวมาชมกะข้ามมาได้เด้อ เพราะว่าเพิ่นจัดงานเริ่มจัดตั้งแต่วันที่10พุ่นละ จนฮอดวันที่18 19เนาะทุกคนมื้อที่18 19น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายเนาะ ใครอยากมาเที่ยวมาส้มก็มาได้เด้อจ้า ไปทุกคน ทางสิพาเลาะต่อเลยเนาะอ้าว แล้วคุณแม่แนมไปทางนั้นอีกแล้ว <laughs> หมดไปเท่าไหร่เมื่อกี้600,000 เบาๆ <laughs> นี่ขนมเป็นตาเซฟ ขนมมันนะ เสื้อนะคืองามเนี่ย มีแต่ตัวสวยๆแต่คือรู้สึกว่าสิใส่มาได้แล้วแหละ คงจะใส่มาได้แล้วค่ะ เยอะแยะมากมาย มีแต่ตัวสวยๆค่ะ ไม่ใช่อลันกับเจดาไปทางไหนล่ะ กระเป๋าอีกแล้ว <laughs> ซื้อกระเป๋าแล้วไม่มีตังค์ใส่ <laughs> ถือว่าอาหารขายเครื่องนี้เต็มแล้วเนาะทุกคนหลายแฮง หลายแบบแน่นๆเลยแหละ อ๋อมีแต่อาหารน่ากินมากเลย ได้แล้ว จะได้ได้นี่ อยากกินอันนี้ เออ อยากกินทอดขาไก่โรตี อยู่บอนใดเลยโรตีคุณแรกทางหน้าไป ไปเราหาโรตีกันทุกคน อยากอะไร ซื้อพิซซ่า โอ้อาหารเต็ม อยากมามือมันคนคือสิหลายกว่านี่ทุกคนเลยขนาดมื้อนี้เป็นวันที่14กะคนยังแน่นๆเลย มือมันแท้ๆนี่คนนี่เบียดกันไปเลยได้นี่บ่มีที่ว่างให้ย่างเลยแหละ ทุกคนจ๋าได้นั่งแล้วค่ะ ซิลซิล อีหยังนำเจ้าค่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ้าวบ่ได้มีคนไทย
เออ เพนเป็นหยังเพนทรายบ่เขาเอิ้น เพนทรายซื่อๆ คุณแม่ลองด่านเนย บ่เคยกินเพิ่นว่า <laughs> จะได้กินขาไก่อร่อย ตอนนี้เรากำลังสีพากันออกเมือนะทุกคน อิ่มแล้วกินกันนะ แล้วก็คือบ่ยากเนาะ <laughs> เราจะกลับดงเห็ดแล้วนะคะ <laughs> ฮะ ซื้ออันขนมมานี่ ขนมมานี่นะ ได้อันอีหยังก็อีหยังวะอีหยังเขาเอิ้นฮะ บาบินเออ
ซื้อสองแอบแถมหนึ่งแอบ ซื้อสองแอบแถมหนึ่งแอบเด้อ
เอาบ่
ซื้อเด้อ ซื้อสองแอบแถมหนึ่งแอบ
นี่เด้อค่ะ
มีสองราคาให้เลือกซื้อเด้อ มี 35,000 กีบ 40,000 กีบ มีหลายสีให้เลือก
อ่ะ พักไว้ก่อนนะทุกคน เฮาซื้อขนม เจอกันอยู่ดงเห็นพู้นแหละ
<laughs>
ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ อาหารเต็มโต๊ะ จะอีหยังอียา นี่ก็โรตีเนาะ ซื้อมานำทาง ตัวนี้บ่ใส่ไข่ อีตา เราได้อะไรแหน่เนี่ย ขนมบ้าบิ่น พิซซ่ามาฝากอานันต์ กินนำกันคือเก่าเนาะ ผัดหมี่ ยำโย บ้านเฮาเอิ้นยำโย อันนี้ผัดเส้นใหญ่ แม่นบ่ ผัดเส้นใหญ่เนาะ บ่มีหยัง สิได้ปิดคลิปบัดนี้เนาะทุกคนเนาะ ฮอดแล้ว ฮอดเฮือนแล้วเด้อ ฮอดเฮือนอย่างปลอดภัย แล้วหมอก็นัดให้ไปหาอีก ตายเลย พอได้จะไปหาหมอ อ่ะ ขออนุญาตปิดคลิปแล้วทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ติ๊กแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปหน้า คลิปต่อไปเนาะทุกคน แล้วก็เบิ่งโฆษณาซอยเฮาแหน่ <laughs> ตัวนั้นแหละรายได้อัน รายได้เดียวเนาะ <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้า